นายอำเภอเกาะสมุยยันตรวจเข้มบัตรประชาชน ส่วนร้านอาหารเห็นด้วยปิดตีสี่ เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากกระแสข่าวการใช้บัตรประชาชนเข้าสถานบริการ และเป็นที่ถกเถียงกันถึงมาตรการการตรวจบัตรประชาชนก่อนเข้าสถานบันเทิง ซึ่งมีกระแสข่าวถึงการปลอมแปลงบัตรประชาชนเพื่อเข้าสถานบันเทิง ทำให้สังคมมองถึงขั้นตอนการออกบัตรประชาชนว่ามีการดำเนินการที่ไม่ถูกต้องหรือไม่ในเรื่องนี้ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่สังเกตขั้นตอนการออกบัตรประชาชนของอำเภอเกาะสมุย พบว่าทุกขั้นตอนการออกบัตรประชาชนของอำเภอเกาะสมุยจะเป็นระบบคอมพิวเตอร์ออนไลน์ที่ได้รับอนุญาตใช้ฐานข้อมูลจากกระทรวงมหาดไทย จึงทำให้การออกบัตรประชาชนทุกขั้นตอนมีการบันทึกผ่านระบบออนไลน์ นายชยพลอินทรสุภานายอำเภอเกาะสมุยกล่าวว่าอำเภอเกาะสมุยได้กำชับให้สถานบริการตรวจบัตรประชาชนอย่างเข้มงวดมาตลอดถ้าผู้ใช้บริการแสดงบัตรประชาชนด้วยการถ่ายรูปผ่านโทรศัพท์มือถือจะต้องไม่อนุญาตให้เข้าใช้บริการ
ทางอำเภอก็ได้กำชับ สถานบริการนะ ขอให้กวดขันเข้มงวดเจ้าหน้าที่นะครับในการตรวจบัตรประจำตัวประชาชน ถ้าเป็นการแสดงบัตรประจำตัวประชาชนจากมือถือโดยถ่ายรูปมาอันนี้จะขอความร่วมมือว่า ไม่อนุญาตให้เข้าใช้บริการนะครับเนื่องจากเสี่ยงต่อการที่จะปลอมแปลงมา ก็ขอให้ตรวจบัตรตัวจริงนะครับคือบัตรเป็นใบนี่แหละครับแล้วก็ประการหนึ่งก็คือถ้าจะตรวจจากโทรศัพท์ก็คือขอให้ตรวจจาก แอปไทยดีนะครับซึ่งอันนี้ ไม่สามารถปลอมแปลงได้อยู่แล้ว
และการที่รัฐบาลอนุญาตเปิดสถานบริการถึงตีสี่ นางสาวบุญเลิศนาคบัน เจ้าของร้านอาหารมิสสมุยกล่าวว่าเห็นด้วยที่จะให้เปิดถึงตีสี่ เพราะเกาะสมุยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและมีการบริการที่ดี
ก็เห็นด้วยค่ะกับการที่ได้เปิดถึงตีสี่นะคะด้วยด้วยที่สมุยเป็นเมืองท่องเที่ยวและนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะก็เลยอยากจะให้เปิดถึงตีสี่ค่ะเพราะว่ามันจะเป็นผลดีกับผู้ประกอบการ ร้านอาหารผับบาร์ทุกๆที่ค่ะเพราะว่าจะมันจะทำให้เรามีรายได้มากขึ้นค่ะแล้วก็นักท่องเที่ยวก็อาจจะอยากมาเที่ยวที่เมืองไทยเราอีกเพราะว่าได้รับการบริการที่ดีแล้วก็อยากจะมาใช้ ในช่วง เป็น หยุดวันหยุดพักผ่อนของเขาแล้วเขามาแล้วเขาได้ใช้โอกาสนี้เต็มที่ค่ะ
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพยาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย